สำหรับภายในของตู้เซฟที่มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับ รุ่นแรกก็ของ President น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลตัวนี้ครับ เปิดออกมาแล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีถาดตัวนี้ครับ ซึ่งถาดสามารถเอาออกได้นะครับ ตู้เซฟทุกรุ่นสามารถเอาถาดออกได้นะครับผมอ่าต่อมาครับ เป็นของไทโย น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลแนวนอน ก็ภายในก็เป็นลักษณะนี้ครับ เหมือนกันครับ มีถาดอยู่ด้านบนอย่างที่แจ้งไปก็สามารถเอาถาดออกได้ อันนี้ก็เหมาะสำหรับวางเอกสารสมุดบัญชีต่างๆนะครับ ส่วนใครที่มีเงินสดเป็นตั้งๆ ก็แนะนำเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับ รุ่นนี้ของ President น้ำหนัก ห้าสิบ กิโล แนวตั้งสามารถวางเงินได้สูงเลยครับ แล้วก็ถาดตัวนี้ก็สามารถเอาออกได้เช่นกันครับ อันต่อมาเป็นแนวตั้งของไทโยน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลครับ เป็นรุ่น สอง กุญแจไม่มีรหัส ลักษณะภายใน ก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ถาดก็สามารถเอาออกได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายครับ เป็นน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลของไทโย แต่เป็นแบบ หนึ่ง รหัส หนึ่ง กุญแจ ภายในก็จะเหมือนตู้เมื่อสักครู่นี้เลยครับ ภายในเท่ากัน แล้วก็ถาดก็ออกได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าสังเกตที่ผ่านมาครับ ประตูทุกรุ่นเขาจะเรียกว่าเป็นออกแบบแบบประตูปากฉลามนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟเข้าได้ง่ายครับ